สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาจัดชุดเซตให้เหมือนเดิมนะคะ เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบ หรือ สี่ห้าศูนย์ นะคะ หนึ่งเซตมี สาม กระถางนะคะ ราคา สองร้อยสิบเก้า บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ โปรวันนี้จะเป็น สาม แถม สาม นะคะ สาม ก็คือเป็นไม้กระถาง สี่ นิ้ว สาม กระถางนะคะ แล้วก็แถม แถม หนึ่ง จะเป็นออสโมโคสหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็แถม สอง แถม สาม ก็จะเป็น งานหัวเช่นเดิมนะคะ งานหัวก็เป็นงานห่อตุ้มกระดาษทิชชู่นะคะ มีชื่อก็ใส่ป้ายชื่อให้ ถ้าไม่มีก็จะเป็นลูกไม้เนาะ ส่วนกระถางก็ส่งแพ็คส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ก็จะมีป้ายชื่อให้เนี่ย ติดไปให้ตรงอุปกรณ์การแพ็คนะคะ โปรวันนี้นะคะ แต่ละเซตก็คือ พยายามจัดเป็นไม้ฟอร์มกอให้เนาะ ฟอร์มกอก็คือมีสองต้น สามต้น บางเซตก็สี่ต้นเลยนะคะ ในหนึ่งกระถางเนาะ สามแถมสามนะคะ สองหนึ่งเก้านะคะ ใครไวใครได้ไม่มีสำรองเนาะ นี่นะคะ คุ้มราคานี้เอาไปแยกปลูกหรือปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ มันก็จะค้ากันไปหนึ่งต้นในกระถาง สองต้นในกระถาง หรือสามสี่ต้นในกระถางก็มีนะคะ ปูลงคลิปวัน วันศุกร์ที่หนึ่งสิงหานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สองสิงหานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือถ้าไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็ สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง อี พี เนาะ อี พี ที่ สี่ห้าศูนย์ นะคะ ดูเซตเผื่อสักเซตสองเซตเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ อี พี วันนี้ก็ จะค่อนไปทางไม้เก่าซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ไม้เก่าส่วนมากปูก็ปลูกเป็นสองต้นบ้างสามต้นบ้างเนาะ บางบางอันปลูกสองก็จริง แต่ เก็บไว้นานก็แทงลูกขึ้นมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกัน มาดูเซตที่หนึ่ง เซตที่หนึ่งนี่ก็เป็นไม่มีหนึ่งต้นเลยนะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นสุพรรณหงส์จุกจุกสามต้นนะคะ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะนี่สามต้นตัวนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ กัดสีแดงแล้วก็ใบจะยาวกว่านี้ ฟอร์มกอเลยสามต้นนะคะ หนึ่ง สอง มีสองต้นในกระถางเป็นในทองแสงใหญ่ก็ไม้เก่านะคะนี่ ก็คือถ้าได้ขึ้นกระถางแปดเดี๋ยวเขาแตกลูกออกมาก็จะเป็นกอแบบสวยเนาะ สาม อ้อมกอดแห่งขุนเขาก็มีสามต้นในกระถางนะคะนี่โตเต็มที่พื้นตรงกลางจะเป็นสีแดงนะคะ ก็จะมีเม็ดเนี่ย เป็นเม็ดขาวเม็ด ขาวปนปนแดงมั้งเนี่ยเนี่ย สามต้นเลย เซตที่หนึ่งนี่โอ้โหกระถางนี่คุ้มแล้วนะคะ แถมหนึ่งก็อ้อนโมโคสเนาะแถมสองก็นี่ไม้เก่านายมั่นปืนยาวนายตัวนายมั่นเองแก่จะจัดจะกัดเป็นสีแดงนะคะนี่หัวก็ประมาณนิ้วโป้ง สามตัวนี้นางสุชาดานี่ กัดสีมาแล้วสวย นี่นะคะหัว แม่เขาเนี่ยเหมือนแม่มันหายนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนมันหักไปหรือยังไงนี่เป็นต้นลูกแทงเนาะเดี๋ยว มันจะร่วงนี่นะคะเป็นของเซตที่หนึ่งนะคะ เซตต่อไปเซตที่สองนะคะกระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็น พลอยอัคนีนะคะมีหนึ่งต้นก็จริงแต่ดูความด่างนะคะจึ้งๆเลยอันนี้ใบใหม่ฮาร์ปเลย เอาไปเปลี่ยนดินอัพขึ้นแปดได้เลยนะคะพักไม้สักวันสองวันเนาะให้เขาฟื้นก่อนแล้วก็อัพขึ้นแปด ดินเริ่มหนักแล้วนะคะก็เอาดินเอาดินออกได้เลยก็เหลือติดนิดๆนะคะแล้วก็ใช้ดินที่เรามีเลยนะคะดินใหม่นี่หนึ่งนะคะ นี่สองไม้เก่าเนี่ย ปูปลูกสองต้นนะคะแล้วมันก็แทงลูกขึ้นมาเนาะ ดินก็เริ่มหนักแล้วเหมือนกันเอาไปเปลี่ยนได้เลยเดี๋ยวปูขึ้น ต้นแม่ให้ดูตัวนี้เป็นเท้าคนธนุราชเป็นไม้เก่าที่สวยนะคะสวยแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะของความสวยเขาจะมานะคะเนี่ยเป็นกอเลยแทงขึ้นมาเลยสามต้น ส่วนสามตัวนี้เป็นแววมยุรานะคะมีสองต้นในกระถาง นี่ หน้าเขาจะกัดออกเป็นชมพูนะคะสองต้นในกระถางสาม อึบอึบ แถมหนึ่งก็อ้อนโมโคสเนาะแถมสองตัวนี้ อึบอึบ ปีกมารนะคะไม้ใบหอกหน้าเข้มของที่สวนนี่หัว ใหญ่ แถม สามตัวนี้จะเป็นมนลับแลนะคะแม่หนึ่งลูกสองนี่เป็นโทนออกน้ำตาลแดงน้ำตาล จะไปโทนค่อนน้ำตาลซะเยอะนะคะเนี่ยอันนี้เป็นของเซตที่สองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สามนะคะกระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นปักษาวายุพักนะคะมีหนึ่งต้นแต่เนี่ยใบใหม่ๆมาเริ่มกัดมาเยอะแล้วนะคะดูต้นแม่ได้เลยนะคะปักษาวายุพักนะคะหนึ่ง สองบอนเก่าเป็นไม้ใบไทยเนาะหน้าเข้มๆมีสองต้นในกระถางนะคะ โตมาสวยนะคะนี่ใบแข็งเลย สามตัวนี้อ้อมกอดแห่งขุนเขามี สามต้นเช่นกันนะคะสามต้นเลยจุกๆเลยนะคะ สามแถมหนึ่งแถมสองแถมหนึ่งก็อ้อนโมโคสเนาะ แถมสองก็นี่ เทราปตี นี่นะคะอยู่นอกตู้คือหน้าเข้มเลยหัวก็นี่เกินนิ้วโป้งนะคะ ส่วนสามตัวนี้จะเป็น เอ่อเทเวศนฤมิตแผงนะคะตัวแม่แผงมันจะเป็นพื้นเขียวป้ายแดงเนาะแต่ตัวตัวแผงมันจะเป็นแดง ขอโทษค่ะเป็นแดงแบบนี้เลยแต่มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะนี่หัวใหญ่มาก อันนี้เป็นของเซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่กระถางที่หนึ่งก็นี่ ปักษาวายุพักเนี่ยอันนี้ใบใหม่เขาเหมือนเขาจะเริ่มเริ่มกัดตรง สะโพกแล้วก็ตรงปลายก่อนเนาะ นี่นะคะสวยตัวนี้กัดสีสวย สองในเมืองนะคะไม้เก่าเช่นกันสองต้นในกระถางนะคะในเมือง สามอ้อมกอดแห่งขุนเขาก็สามต้นนะคะโอ้จุกๆเลย สามต้นนะคะ แถมสองแถม อันนี้แถมสอง อันนี้ได้ไปจุกๆแม่หนึ่งลูกสองเลยนะคะเนี่ย กินรีไร่รำไม้ใบหอกกัดสีชมพูของที่สวน ตัวนี้ชอบแดดได้แดดจะกัดเป็นชมพูเลยเอาไปเป็นกอจุกๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ส่วนแถมสามตัวนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์ นี่ เป็นของเซตที่สี่นะคะ จุกๆไปเลยนะคะวันนี้เซตต่อไปเซตที่ห้านี่ไม้เก่า นี่เท้าคนทันนุราชปูมักจะปลูกเขาสองต้นเนาะเนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่ ประมาณสี่ห้า อืมห้าหรือเปล่าอาจจะสี่ห้าต้นเลยแต่นับไว้สี่ก่อนเนี่ยเห็นไหม ก็คืออยู่ในตู้อ่ะมันจะสูงปูก็พยายามเด็ดใบเด็ดใบเนาะแล้วก็ทิ้งเขาไว้ในตู้นะคะเนี่ยให้เขา แทงลูกขึ้นมาก็หัวก็มีน่าจะมีแล้วแหละมีมีแน่นอนนะคะเอาไปเปลี่ยนดินอัพไซด์ได้เลย จุกๆเลยนะคะหนึ่ง สองตัวนี้ก็ไม้กัดสีเป็นเทพอมฤต มีสามต้นเช่นกัน เขาจะกัดออกเป็นขาวกว่านี้นะคะขาวกว่านี้แม่เก่าสามต้นเลยจุกๆสามเพชรพันล้าน ใหญ่หนึ่งเล็กสองนี่ ต้นใหญ่นี่คือเริ่มกัดละดู สวยนะคะ ไม้เก่า ไม้เก่ายังไงก็สวย ส่วนแถมแถมสองแถมสามตัวนี้ให้สองนับหนึ่งเป็นยุทธหัตถีนี่ไม้เก่า จุกๆเลย อันนี้ก็ให้สองนับหนึ่งเช่นกันเป็น หนุมานคุกฝุ่นแผง ให้สองนับหนึ่งสรุปนี้ได้ได้สองตัวก็จริงแต่สี่หัวเลยนะคะเนี่ยเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะนี่ก็ไม้เก่าเป็นฟอร์มสองต้นหมดเลยหนึ่งยักษ์นินละเอกดูเนี่ย ดูหน้าเขาสวยมากมีสองต้นในกระถางนะคะเป็นยักษ์นินละเอกนี่ หนึ่งนะคะ สวย ไม้ไปถึงก็หาไม้ค้ำเนาะเนี่ยอย่างนี้นะคะเขาอยู่ในตู้มันจะสูงนะคะเนี่ย สอง เอ่อพี่กุลทองอ๋ออันนี้มี มีสามมีสี่ต้นเลยเป็นฟอร์มกอเนี่ยเริ่มกัดแดงแล้วเป็นบอนเก่าเหมือนกันกัดสีสีแดงนะคะเป็นบอนกาบ สามเพชรภูพานนี่ก็ไม้เก่าเนี่ยหน้าเข้มๆแบบนี้เลยมีสองต้นนะคะ แถมสองแถมสาม แถมสองนะคะแม่หนึ่งลูกหนึ่งเป็นมนลับแลนี่หน้าเขาจะเป็นโทนน้ำตาลแบบนี้หัวใหญ่ แถมสามให้สองนับหนึ่งจะเป็นนี่วิมานดินนะคะเนี่ย ให้สองนับหนึ่งเป็นของเซตที่หกนะคะ เซตต่อไปเซตที่เจ็ด หนึ่งพญาพานทอง มีสองต้นในกระถางเนี่ยตัวนี้ยิ่งโตยิ่งฟอร์มกอยิ่งสวยพื้นแดงขอบเขียวนะคะ พญาพานทองนะคะหนึ่ง สองนี่ก็ไม้เก่า original แม่สองเนี่ยมันแทงเนี่ยมันเริ่มแทงขึ้นมาเรื่อยนะคะ ใหญ่สองอะปูใส่กระถางอะสองต้นอยู่แล้วเนี่ยมันแทงลูกขึ้นมาแล้วก็มันมีหัวแล้วเนาะ หัวก็อาจจะปูก็ไม่รู้มันใหญ่ไหมแต่มันมีอยู่แล้วนะคะเนี่ยดินเริ่มแข็งก็ เริ่มหนักละ พักไม้สองสามวันก็อัพได้เลยเนาะขุนสันนะคะ ส่วน สามศรัทธาศูนย์นะคะเป็นไม้กัดสีตอนนี้ยังไม่สวยเนาะดูตัวอย่างต้นแม่ไปก่อนนะคะสวยมันต้องใช้เวลานะคะพวกไม้เก่าพวกนี้นะคะที่มันเป็นไม้กัดสีอาจจะใช้เวลานิดนึง บางตัวไม่นิดนะคะแต่ถ้าเขาได้กัดคือความสวยแน่นอนนะคะ แถมสองแถมสามตัวนี้จะเป็นหนุมานคุกปูน อึบอึบแม่หนึ่งลูกหนึ่ง นี่คุกปูนอันนี้คือตัวจดทะเบียนเลยนะคะแต่ ตัวแถมตะกี้อ่ะมันเป็นผ่าจากตัวเนี้ยแล้วมันได้หน้านั้นนะคะ แถมสามก็เป็นเขื่อนสิริกิติ์ อึบอึบอึบ อึบนี่หัว นี่นะคะ เป็นของเซตที่เจ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่แปด หนึ่งเป็นมนกิติยามี สามต้นเลยใหญ่หนึ่งเล็กสองเล็กก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสามต้นเลยจุกๆนะคะมนกิติยา สองพญาพานทอง ก็สองต้นในกระถางนะคะเนี่ย ส่วนสามตัวนี้เป็นเพชรมณฑลมีหนึ่งต้นแต่ดูเขากัดหน้าเข้ามาแล้วนะคะเนี่ยดู ใบแข็งก้านแข็งเลยเพชรมณฑลนะคะ แถมสองแถมสามก็จะเป็น ซักอุดมนี่เป็นไม้แดงกระดูกดำแบบนี้หน้าเข้มๆนะคะเป็นแดงค่อนไปทางเลือดหมูเนาะนี่หัว สามตัวนี้จะเป็นสบายนางฟ้าใบอันนี้มันมีตำหนิมันมันแหว่งไปแต่หลอดใหม่มาละ หัวใหญ่เลยนะคะ นี่เป็นของเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะ หนึ่งจะเป็นเทราปตี เนี่ยมันมันแทงอันนี้ขึ้นมาละหนึ่งต้นแต่หน้าสวยเลยนะคะเทราปตีนะคะนี่ หนึ่ง สองโพแก้วกัดสีแล้วมีสองต้นในกระถาง โพแก้วกัดจัดๆก็จะสวยมากชมพูเลย อันนี้โทนชมพูนะคะ ก็จะเป็น บอนกาบนารีสยามมีสองต้นในกระถางนะคะนี่สวยๆเลย โทนชมพูเนาะ ตัวแถมก็ออกโทนชมพูเหมือนกันหนึ่งตัวนี้จะเป็นชมพูทวีปนะคะนี่มันติดป้ายมาแล้ว ถ้าถ้าเขาไม่ป้ายน่ะหน้าแก่จะจัดเขาก็สวยนะคะชมพูทวีปดูหัวใหญ่มาก สามก็ยาย่าก็เป็นไม้กัดสีชมพูเหมือนกัน หัวก็ใหญ่ สรุปแล้วเซตเก้านี่เป็นเซตโทนชมพูนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบเป็นเซตสุดท้ายก็ไม้เก่า นี่มีมามีมาอีกแล้ว เท้าคนทันนะคะอาจจะหมดแล้วนะคะเท่าที่ดู เนี่ยสามสี่ต้นเลยที่นับได้คือสี่แล้วก็มันก็จะเริ่มแทงขึ้นมา เอาไปเปลี่ยนดินนะคะเอาดินเก่าของปูออกเนาะแล้วก็ใส่ดินใหม่ของเราเข้าไป จุกๆเลย สอง อันนี้ก็เป็นเทพอมฤตก็มีสามต้นเช่นกัน หัวก็อาจจะข้อนิ้วเนาะเพราะว่าปูปลูกนานมากแล้วเหมือนกัน กว่าเขาจะ กัดสีเขาก็ทิ้งใบเรื่อยทิ้งใบเรื่อยนะคะตัวนี้ ส่วนสามตัวนี้ อือหือ สามต้นอ่ะเป็นหนุมาน หนุมานเชิญธงนะคะตัวเก่าเลย original เลยนะคะไม้เก่าเลยเนี่ยไปถึงก็หาไม้ค้ำเขาไว้ มันก็อาจจะมีใบล่างๆทิ้งใบไปบ้างเนาะนี่จากการขนส่งนะคะสามต้นเลย แถมก็เป็นคุกฝุ่นแผงนะคะเนี่ยหน้าแผงนี่ก็สวย แต่หัวใหญ่มากนะนี่ มีสองต้นเลยหัวใหญ่มาก แล้วก็แถมสามเนี่ยลูกไม้ โทนเขียวเขียวอ่อนอันนี้เป็นของเซตที่สิบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันทั้งหมดสิบเซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ